พวกเรา
Wisdom Trainee ค่ะ
แนะนำตัวทีละคนเลยลูกเสียงดัง
สวัสดีค่ะ นิชา Wisdom Trainee ค่ะ
ๆอ่าเอาพวกเราตบมือด้วย
สวัสดีค่ะพี่เหมียว Wisdom Trainee ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอพิล Wisdom Trainee ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินเซีย Wisdom Trainee ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วีวี Wisdom Trainee ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ My Min Wisdom Trainee ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุณปุณ Wisdom Trainee ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอปลา Wisdom Trainee ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะซูรี่ Wisdom Trainee
สวัสดีโอเค
ขอตัวแทนหน่อยเป็นยังไงบ้างคะกับวันนี้ที่เราได้มาร่วมกิจกรรมใน Japan Expo
วันนี้วันนี้พวกหนูตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ แต่ว่าพวกหนูก็พยายามทำโชว์ที่ซ้อมออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะทำได้ดีค่ะ
เราเอาอะไรมาโชว์กันคะ
วันนี้เต้นค่ะเพลง
เป็นการ perform ของพวกเราค่ะในเพลงของรุ่นพี่ชื่อเพลงว่าว่างไหม ก็ยังหาฟังกันได้อยู่นะคะ แล้วก็เอ่อพวกเราก็ทำ perform การ perform ครั้งนี้เป็นการคิดท่าใหม่ค่ะ ก็เอามาโชว์วันนี้เป็นวันแรกด้วย ฝากพวกเราแบบอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจสงสารพวกหนูด้วยนะคะ
การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนกว่าที่แบบว่าจะซ้อมเสร็จแล้วก็มาร่วมโชว์ในวันนี้ได้
จริงๆต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าพวกเราเนี่ยมีเวลาซ้อมกันน้อยมากค่ะ พอเข้าคลาสเรียนนะคะก็เก็บท่าจากคุณครูแล้วทีเนี้ยค่ะ คุณครูก็จะให้การบ้านมาค่ะ แล้วก็จะส่งการบ้านของคุณครู แล้วก็มารวบรวมเต้นกันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ดูว่าแบบมันเข้ากันไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่เข้าก็ฝึกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้ากันนะคะ
พี่ขอผลโหวตหน่อยใครคือคนที่หัวไวมากที่สุด โดยที่แบบว่าซ้อมแป๊บเดียวได้เลย
เมษาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เอเ
แล้วใครซนมากที่สุด
ซนเหรอ
ซนมากที่สุด
คนนี้คนนี้ได้ไหมคนค่ะ คนนี้ได้ไหม
ซนหมดเลย
ซนมาก
โอเคแล้วหลังจากนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรให้ติดตามกันไหมคะ
จริง ๆ ก็ติดตามต่อได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็จะมีซ้อมหลาย ๆ อย่าง แล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
ซินเซียไหนพูดหน่อยจากที่เป็นนักแสดงมาเป็นไอตอนนี้มาเป็น trainee แล้วรู้สึกไงบ้าง
อ๋อค่ะ ก็ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของหนูที่ขึ้นเวทีใหญ่อะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆโอกาสนะคะที่ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะมอบให้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณค่าย Wisdom Entertainment นะคะที่เล็งเห็นความสามารถของพวกเราทั้ง เก้า คนนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
พี่เมย์ยังไม่ได้พูดเลยรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแบบเพื่อนๆก็ friendly เวลาแบบซ้อมด้วยกันก็พากันเล่นเลยอะค่ะแบบก็ซนๆกันบ้างแต่ว่าก็มีความน่ารักค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อ่ะน้องปูนปูนเดียปูนพูดยัง
ยังไม่พูดค่ะก็
ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะวันนี้ที่ได้แสดงในงาน Japan Expo นะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อน ๆ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสุริพูดยัง อ่ารู้สึกไงบ้างลูก
ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้หนูได้เป็น trainee ที่ Wisdom ด้วยนะคะ รู้สึก สนุกแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆก็ friendly กันสนุกดีกันมากๆเลยค่ะ
โอเคอ้อนพี่ๆนักข่าวหน่อยลูกตอนท้ายพี่พี่อ่าพี่พี่เป็นตัวแทนพูดเลย
ติดตามช่องทาง
เออก็ติดตามพวกเราได้จากทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ฝากพวกเราทั้ง เก้า คนด้วย เพราะว่าพวกเราก็เต็มที่เราก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ